เอาละครับผมสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox ใน map ของ Anime Vanguards นะครับสำหรับในวิดีโอนี้เป็นรีวิวตัวละครสุดท้ายของอัปเดต แปดจุดศูนย์ แล้วครับทุกคนครับโอ้ยก็มาถึงตรงนี้แล้วตอนนี้จริงๆแล้วอ่ะผมอัดวิดีโอรีวิวตัวละครเนี่ยตั้งแต่ตัวแรกในอัปเดตเลยนะตั้งแต่ช่วงประมาณบ่ายหนึ่งนะครับจนตอนนี้นะครับตีหนึ่งนะครับตัวสิบสองชั่วโมงผ่านมาผมเพิ่งมาอัดตัวสุดท้ายนะครับเพราะว่าผมเพิ่งแปล skill แล้วก็ตัดต่อค่อยๆทยอยลงไปครบแล้วนะครับทุกคนก็อันนี้คือ Griffith นะครับโอเคในวิดีโอนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้กดไลค์วิดีโอนะครับคุณสามารถให้กำลังใจในการกดไลค์วิดีโอนี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการแปล skill แล้วก็รีวิวตัวละครละเอียดละเอียดออกมาด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะโอเคก็ตัวละครนี้นะครับเป็นตัวสุดท้ายในอัปเดตนี้นะก็คือตัวละครอย่าง Griffith นะครับสำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับ Griffith นะครับสามารถหาได้จากตัวของ Event Equip นะครับที่จะเกิดขึ้นใน map นะครับทุกคนนะฮะก็ใครนะครับที่ยังไม่ได้นะผมจะขึ้นรูปคลิปนี้ให้นะครับแนะนำให้ไปดูนะเพราะว่าวิดีโอนี้นะครับเป็นวิดีโอที่สอนหา Griffith แบบง่ายมากแล้วก็จบรวดเร็วมากนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะนะครับมันคล้ายๆกับหาโปตาร่าเลยนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ละกันนะครับทุกคนครับสำหรับ Griffith นะครับมันเป็นยังไงนะครับหลังจากที่เราทำ quest นู่นนี่นั่นเสร็จแล้วนะครับ Griffith ก็จะเป็นร่างของร่างนี้นะครับ The Falcon Sacrifice นะครับทุกคนนี่เลยประมาณนี้นะฮะแล้วก็ตัวละครนี้นะครับมันเป็นธาตุของ Cosmic นะครับทุกคนนี่นะ Cosmic นะครับก็คือจะทำการล้างสถานะตัวเองนะครับผมเมื่อมีอะไรก็ตามมาติดนะครับสามสิบวินะครับในการ cooldown ก็คือล้างปุ๊บแล้วก็รอสามสิบวิมันถึงจะล้างได้อีกรอบหนึ่งซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากมี skill ด้วยนะครับผม Ice Sacrifice นะครับแล้วก็จะมีตัว Passive นะครับตรงนี้นะครับมันเป็นแค่เทคเฉยๆนะครับไม่ได้มีอะไรนะครับเป็นเหมือนแบบถ้าใครสามารถบอกได้ก็สามารถคอมเมนต์ไว้แล้วกันนะผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าไอ้ Griffith มันไปพูดอะไรไว้นะครับเป็นเป็น dream my dream อะไรก็ไม่รู้นะครับทุกคนโอเคตัว cosmetic ครับก็จะประมาณนี้ครับก็คือเป็นมีตัวของเนี่ยสุริยะนะครับสุริยะคาตตรงนี้นะครับผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไรนะก็คืออันนี้แหละนะครับแล้วก็ท่านั่งถือหัวใจแบบนี้นะครับทุกคนซึ่งส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะครับนะฮะผมไม่ได้ชอบแบบว่าท่าลงท่านั่งแบบนั้นนะครับแต่ว่าตัวละคร Griffith เป็นตัวละครที่เท่มากหนึ่งตัวเป็นแบบไม่รู้ว่าผมรู้สึกว่ามัน เอ็น ที อาร์ แบบค่อนข้างแจ๋วอยู่เหมือนกันนะโอเคคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ามันเล่นยังไงนะครับเอาจริงๆอ่ะคือส่วนตัวผมคิดว่าตัวมันอ่ะก็เก่งอยู่เหมือนกันแหละแต่ว่าออกจะแอบเล่นยากกว่าผมไม่รู้อ่ะผมรู้สึกว่ามันเล่นยากนะครับจะเล่นยากเล่นง่ายอะไรเดี๋ยวมาดูกันนะผมจะขออนุญาตไปลองเล่นใน Infinite แล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเอาตัวเงินไปด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเราเอาไปเล่นในตัวของไอ้นี่ไม่ได้นะครับไอ้เขาเรียกว่าอะไรไอ้ sandbox ไม่ได้เพราะว่า sandbox มันเหมือนแบบปิดไว้นะครับบางคนแบบว่าเฮ้ยลองไปเล่น sandbox ไหมเผื่อหา Griffith ได้จริงๆมันทำไม่ได้นะครับทุกคนก็เลยแบบว่าไอ้ skill Griffith มันก็เลยจะไม่ส่งผลใน sandbox นะครับทำให้ผมต้องมารีวิวใน Infinite อ่ะค่อนข้างยากเลยเงี้ย โอเค ตอนนี้ผมได้ทำการฟาร์มเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวผมจะวาง Griffith ให้นะครับ Griffith เนี่ย ตัวนี้นะครับ พอวางไปปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ มันจะไม่โจมตีอะไรเลยนะครับทุกคน ทุกคนเห็นว่ามันจะไม่ทำอะไรเลยนะครับ ก็คือยืนเฉยๆแบบนี้นะครับ วิธีการที่จะทำให้ Griffith เนี่ยมันเกิดผลอะไรก็แล้วแต่นะครับ วิธีการใช้ก็คือเราต้องทำการกด skill นะครับทุกคน อ่านให้ฟังแล้วกันว่า skill มันทำอะไรได้นะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวผมขออนุญาตอัพกัดไปก่อนแล้วกัน ตรงนี้เดี๋ยวมันทำ damage ไม่ได้ ผมเอานี่ก่อนปึ๊บ โอเค ตัวของ Griffith นะครับ skill ก็คือหลังจากที่เรากดไปปุ๊บเนี่ยจะทำการเกิดสัญลักษณ์ถวายนะครับขึ้นที่หัวของ Griffith และก็ศัตรูทั้งหมดใน map แล้วก็รวมถึง tower ที่เป็นฝั่งเราทั้งหมดด้วยนะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะกดให้ดูนะครับนะผมกดไปปุ๊บเนี่ยสัญลักษณ์ขึ้นที่หัว Griffith เมื่อกี้นะครับแล้วสักพักหนึ่งก็จะส่งไปที่ unit ทุกตัวใน map นะครับทุกคนเห็นปะแล้วก็ตัวของกัดด้วยนะครับ เรียกได้ว่าตอนนี้ก็คืออยู่ในโหมดของถวายแล้วนั่นเองนะครับอ่านี่ฮะ ก็อยู่ในโดเมนนี้นะครับ ซึ่งโดเมนนี้นะครับ ถ้าเล่นกับคางุยะนะครับ คางุยะไม่สามารถเปิดโดเมนได้นะครับทุกคน หลังจากที่เรากดโดเมนไปแล้วเนี่ยนะครับ ตัวของ Equip Demon นะครับ หรือว่าไอ้สัตว์ประหลาดเนี่ย มันก็จะเรียกว่าปีศาจแล้วกัน ปีศาจนะครับ จะออกมานะครับ อ่า คราวนี้เราก็ถ้าสมมติว่าไม่อยากให้ตัว unit เราโดนฆ่านะครับ เราก็ต้องชิงกำจัดของปีศาจก่อนนะครับทุกคน ตรงนี้นะ เห็นปะว่ามันแบบมันมาแล้วดูดิ โอ้ยข้างข้างข้าง อ่านี่ครับ ตอนนี้กัดโดน stun นะครับทุกคน ก็ Griffith นะครับ ก็จะอยู่แบบนี้ไปสักพักนะ มันจะพอพอมันหมดตัวของอ่า Equip Moon หรือว่าตัวของ ไอสุริยคราสตรงนี้นะครับ มันก็จะเป็นอีกร่างหนึ่งนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะ ตุ้ม นี่นะครับ ตอนนี้นะครับ Griffith ก็จะเป็นร่างของร่างนี้นะครับทุกคน นี่นะฮะส่วนตัวผมคิดว่าเป็นตัวละครที่ ค่อนข้างเล่นยากตรงที่ว่าถ้าเราวาง unit เยอะๆเนี่ยมันจะลำบากนะครับ แนะนำว่าให้วาง Griffith ก่อนแล้วกด skill ก่อนนะครับทุกคน คือถ้ามอนเราไม่สามารถถ้ามอนที่มันวิ่งมาเนี่ยเราไม่สามารถเคลียร์ได้เนี่ยนะครับ มันจะทำให้เราสูญเสีย unit ตัวนั้นไปเลยนะครับทุกคน ยกเว้นตัวเงินนะ ตัวเงินจะไม่โดนนะครับ จะไม่โดนลบนะครับทุกคนประมาณนี้นะ ตัว Griffith เนี่ยเป็นยังไงนะครับ ก็คือจะมี passive ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตรีวิวตัวละครตรงนี้ก่อนนะครับ อ่าแล้วเรามาดูที่ Griffith นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับแอนิเมชัน Griffith จะเป็นยังไงนะครับ ก็คือจะเป็นคลื่นออกไปแบบนี้นะครับ ตอนนี้เป็นร่างของแบทแมนนะครับทุกคน นี่ร่างแบทแมนนะครับ นี่ปล่อยออร่าเหมือนเป็นกระจกอะไรออกไปไม่รู้นะครับ แล้วเราก็มาดูแอนิเมชันที่สองครับทุกคน ก็คือขั้นสี่นะครับ ใช้เงินประมาณ สองหมื่น สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อย นะครับ นี่นะ เป็นยังไงเอ่ย โอ้โห ก็คล้ายๆเดิมนะครับ โอเค ก็ไม่น่ามีแล้วว่า อ๋อ มีแอนิเมชันนี้อีกนะครับ ก็คือตัวอัปเกรดเก้านะครับ นี่ฮะ โอ้ผมว่าใช้เงินค่อนข้างสูงเลยทีเดียวนะ นะครับ ต่อตัวนะครับทุกคน นี่นะ อ๋ออันนี้จะเป็นตัวของอุ้ยเหมือนดูดเข้าไปในมิติเหรอ โอ้ดูดิ มันดูดนะน่ะใช่ป่ะ โอเคอัพตันก็ damage อยู่ที่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น นะครับทุกคน นี่นะฮะแต่ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับก็คือตัวละครนี้นะครับมันมี passive ด้วยนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเรามาคุยกันที่ passive ดีกว่า passive ที่หนึ่งนะครับก็คือการโจมตีของ unit ตัวนี้นะครับจะผลักศัตรูออกไปนะครับทุกคนคือด้วยความที่ผมอยู่ในโหมดนี้นะครับมันเลยผลักไม่ได้เพราะว่าตัวของ damage กรีฟีสน่ะมันเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนถ้าสมมติว่ามีมอนที่ damage มันเยอะนะเดี๋ยวผมจะเอากัดมาก็ได้นะครับมันจะได้เห็นภาพมากกว่าผมจะเอากัดนะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็เอากัดให้มัน damage ประมาณนี้แล้วให้มันเป็นโหมดข้าง อ่ะและ damage กรีฟีสเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สองแสน ใช่ไหม เดี๋ยวกัดตีเนี่ยออกมามันจะเป็นตัวของสัตว์ประหลาดนะครับทุกคนอ่ะไอสัตว์ประหลาดนี่นะฮะ มันจะโดนผลักไอ้เนี่ยมีเห็นปะไอ้ผลักเนี่ยนะครับมันเกิดจากตัวของกรีฟีสตรงนี้นะครับทุกคนอันนี้อยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับว่ามันมีผลักด้วยต่อมาครับเมื่อ unit ตัวนี้นะครับโจมตีศัตรูที่มีสถานะติดผลักอยู่บนหัวเนี่ยนะครับจะทำให้ไอ unit ที่มันโดนติดผลักตัวนั้นได้รับ damage เพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วมันจะติด slow สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบ วินาทีนะครับทุกคนแล้วก็ unit ตัวนี้นะครับจะไม่สามารถทำ damage กับปีศาจที่เกิดโดย skill Sacrifice อันนี้ได้นะครับก็คือไอ้ที่มันเป็นปีศาจเลื้อยออกมานั่นแหละนะครับในในตัวของโดเมนของกรีฟีสเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีได้นะครับแล้วก็ตัวสัตว์ประหลาดนะครับหรือว่าปีศาจตัวนั้นน่ะก็จะไม่สามารถทำอะไรกับกรีฟีสได้นะครับต่อให้วิ่งชนกรีฟีสหรืออะไรก็ตามนะครับกรีฟีสจะไม่โดนรับ damage เลยนะครับทุกคนโอเคกรีฟีสมันไม่ได้เพียงแค่นี้ครับทุกคนมันจะมีอีกร่างหนึ่งด้วยนะครับซึ่งอีกร่างหนึ่งเนี่ยเราต้องกด skill ตัว I Sacrifice อีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตอัพกัดไปจนถึงขั้นนี้เลย นี่นะครับแล้วก็ทำการกด skill อ่ะคราวนี้นะครับสัญลักษณ์ของกรีฟีสนะครับจะถูกโอนไปที่ unit ของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามนะครับถ้ามีเยอะนะครับมันก็จะไปติดทุกตัวเลยนะครับทุกคนอ่าแล้วคราวนี้ศัตรูที่อยู่ใน map นะครับก็จะติดสถานะอ่าตัวสัญลักษณ์ถวายข้างบนหัวด้วยนะครับทุกคน ซึ่งไอสัญลักษณ์ตรงนี้มันคืออะไรเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับทุกคนเดี๋ยวกดไปก่อนนะครับ passive ต่อมาเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเพราะว่าอ่า passive ที่หนึ่งเนี่ยมันตีผลักมันยาวสุดแล้วผมเอาตรงนี้ก่อนนะครับกรีฟีสเนี่ยจะไม่สามารถโจมตีไอ้พวกนี้ได้เลยนะฮะเนี่ยที่มันเดินมาเนี่ย มันไม่สามารถโจมตีได้เลยนะครับแล้วก็ไอตัวที่มันวิ่งมาชนเนี่ยมันไม่สามารถชนกรีฟีสได้เลยนะครับทุกคน โอเคเนาะ โอเคก็ปล่อยไปสักพักครับต่อให้มันไม่ทำ damage ได้แต่ว่ากรีฟีสมันก็ไม่ได้เพิกเฉยนะครับทุกคนก็คือพอมี unit ที่มันวิ่งมาไกลอย่างเงี้ยมันก็บางทีมันก็หันหน้าไปตีอ่ะผมรู้สึกว่ามันเล่นยากนิดหนึ่งนะครับโอเคสุดท้ายครับกรีฟีสก็จะอยู่ในร่างของร่างนี้นะครับจะเชิญตัวของ Immortal นะครับหรือว่าไอสัตว์ประหลาดที่มันเป็นแบบกระทิงแบบนี้อะไรออกมานะครับทุกคนนี่ประมาณนี้นะครับ ซึ่งตัวละครนี้นะครับเป็นยังไงนะฮะก็คือมันจะมี passive เสริมเข้ามาอีกสาม passive นั่นเองนะครับทุกคนโอ้โหมันยาวอย่างนี้มันคล้ายๆกับจอมันบูเลยเนาะโอเคเนาะตรงนี้ต้องขออ่านเลยจริงๆแล้วอ่ะตัวแอนิเมชันที่กรีฟีสโจมตีนะครับมันจะโจมตีแบบนี้ไปเรื่อยๆคล้ายๆกับกัตนั่นแหละมันจะมีแอนิเมชันแบบ Full แอล อี Cone แอล อี มันจะวนๆแบบนี้ไปนะครับทุกคนโอเคเนาะโอเคเดี๋ยวเรามาที่ passive สองครับ passive ต่อมานะครับเขาเขียนว่า unit เพื่อนนะครับที่มีสัญลักษณ์นะครับถวายอยู่บนหัวนะครับ damage จะเพิ่มขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะโจมตีจะเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่ามันจะนับแค่ tower หรือว่า unit ที่เป็นเจ้าของของคนคนนั้นเท่านั้นนะครับทุกคนอันนี้คือ passive ที่สองเนาะไม่ไม่น่าจะงงนะครับแค่ถ้ามีสัญลักษณ์อยู่บนหัวปุ๊บ damage ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับอะไรประมาณนี้แต่ว่าไอ้กัสเนี่ยไม่มีสัญลักษณ์ขึ้นนะครับทุกคนก็เลยไม่ขึ้นนะครับโอเคต่อมา passive ต่อมานะครับ passive ที่สามนะครับเขาเขียนว่า unit ตัวนี้จะเพิกเฉยต่อการต้านทาน damage นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของศัตรูนะครับทุกคนแล้วก็เมื่อโจมตีศัตรูที่ติดสถานะ slow จาก passive ที่หนึ่งเนี่ยนะครับจำนวนการเพิกเฉยของ damage reduction เมื่อกี้นะครับจะเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนก็เรียกได้ว่า Griffith เนี่ยตัว damage reduction เนี่ยที่เจาะเกาะเจาะโล่เนี่ยโคตรเยอะเลยนะครับทุกคนเป็นตัวแบบเอาไว้จัดการบอสอะไรประมาณนี้ได้เลยนะครับอ่านี่คือในส่วนของ passive ที่สาม ต่อมาครับ passive ที่สี่นะครับ Commander นะครับก็คืออันเนี้ยหลังจากที่เราแปลงร่างมาเป็นร่างกรีฟีสร่างขาวอันนี้เรียกว่าร่างขาวแล้วกันร่าง light นะครับก็คือจะ summon ตัว Immortal มานะมาช่วยสู้นะครับทุกคนก็คือไอตัวเนี้ยแหละนะครับคือไอตัวละครนี้นะครับมันจะทำให้เกิดการโจมตีรูปแบบที่หนึ่งถึงสามนะครับสลับไปเรื่อยๆนะครับทุกคนเห็นว่ามันจะเป็นโคนมันจะเป็นฟูมันจะแบบทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนอย่างนี้นะฮะโอเคเนาะก็น่าจะเข้าใจนะครับแล้วก็หลังจากที่กรีฟีสร่างขาวเนี่ยออกมาปุ๊บเนี่ยค่าอัปเกรดนะครับมันจะตันในทันทีเลยครับนั่นหมายความว่าตอนที่เราเป็นร่างดำนะครับแล้วเรากด skill ไปเลยเนี่ยนะครับพอมาเป็นร่างขาวเนี่ยเราไม่ต้องเสียตังค์อัพเลยนะครับทุกคนเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าเป็นยังไงอ่ะมันขายไม่ได้หรอเอาขายได้โอเคเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะว่าเป็นยังไงผมจะวางนะครับแล้วผมกดเลยนะครับโอเคพอหายไปปุ๊บเนี่ยนะครับไอตัวที่เป็นสัตว์ประหลาดก็จะหายไปด้วยเนาะผมไม่อัพเลยนะครับคือกรีฟีสร่างดำเนี่ยถ้าเรากดอัพเนาะก็จะใช้เงินอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสามพัน นะครับทุกคนโอเคผมกดเลยโป้งคราวนี้ก็สัญลักษณ์ก็จะมาถูกมาอยู่ที่กัดเหมือนเดิมนะครับทุกคนนี่โอเคตอนนี้กัดเนี่ยมันมี damage ที่มันเป็นค่าความบาดเจ็บที่ที่มีอยู่นะครับอ่าคราวนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้จากการฆ่าไอ้ monster เมื่อกี้แล้วเรามาคอยดูนะครับว่าตัวกรีฟีสเนี่ยนะครับมันจะอัพตันเลยไหมนะครับผมรู้สึกว่ามันเป็นตัวละครที่เอาไว้เล่นคนเดียวเลยแบบ one man เลยอะ one man army เลยเพราะว่าถ้าสมมติว่าโดนชนตายเนี่ยนะครับก็คือ unit นั้นก็จะหายไปเลยซึ่งมันจะเป็นการถวายไปเลยนะครับทุกคนโอเคมาเรียบร้อยครับตอนนี้เป็นไงครับโหกัดมีสัญลักษณ์ที่เป็นถวายนะครับทุกคนก็คือจะเข้าไปใน passive ที่อันนี้เลยนะครับนี่ passive ที่สองเลยนะครับแล้วทุกคนเห็นไหมครับว่าตัวของอัปเกรดมันตันเลยนะครับโดยผมไม่ได้กดอัปเกรดเลยนะครับทุกคนประมาณนี้ครับ passive ที่สี่ยังไม่หมดนะครับหลังจากนั้นนะครับจะได้ damage สองเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อหนึ่งถวายนะครับทุกคนสูงสุดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับหนึ่งถวายคืออะไรครับก็คือเนี่ยแหละครับไอ้พวกนี้แหละฮะเนี่ยพวกนี้แหละถ้าสมมติว่าโดนถวายไปปุ๊บเนี่ยนะครับมันก็ damage มันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเห็นปะเห็นปะเห็นปะ สองเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับทุกคนถ้ามีตัวเนี้ยตัวใดตัวหนึ่งตายนะครับ damage มันก็จะเพิ่ม เห็นปะ สองเปอร์เซ็นต์ เรื่อยๆ สูงสุดคือ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ โอเค ต่อมาครับ ใน passive ที่ ห้า ครับทุกคน passive ที่ ห้า เนี่ย เขาเขียนว่าจะ buff damage ให้ unit ในระยะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกคน เออ นะ แล้วก็ทุก debuff ที่ unit ที่มีสัญลักษณ์ถวายเนี่ยนะครับ จะสร้างความเสียหายลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อมาทุก unit ที่มีสัญลักษณ์หรือว่าศัตรูที่มีสัญลักษณ์แต่ละตัวเนี่ย จะอัญเชิญปีศาจออกมา หนึ่ง ตัวนะครับ จาก skill ไอซักไฟทุกๆ สามสิบ วินาทีนะครับ นั่นหมายความว่าทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีไอตัวแบบเนี้ยออกมาเรื่อยๆนะครับทุกคน เห็นปะ เพราะว่าไอ้ passive อันนี้แหละทุกคน ก็คือทุกๆที่มีเพื่อนมีสัญลักษณ์อยู่บนหัว หรือว่าศัตรูนะครับที่มีสัญลักษณ์บนหัวเนี่ยจะ spawn ออกมานะครับทุกๆ สามสิบ วินาที ก็เรียกได้ว่าเออมันก็ค่อนข้างป่วนพอสมควรนะเออมันป่วนพอสมควร มันก็จะวิ่งมาแบบนี้ เราก็ต้องมานั่งคอยกังวลว่าเฮ้ยตัวละครมันจะโดนกินไหมวะ เห็นว่าเนี่ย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 เห็นปะมันจะวิ่งออกมานะครับ เออ ก็ ก็ก็ป่วนดีเหมือนกันนะครับ ก็ป่วนดีเหมือนกัน ต่อมาครับเขาเขียนว่าปีศาจที่ถูกอัญเชิญด้วยวิธีนี้นะครับผมเมื่อสังหารแล้วนะครับจะได้หนึ่งร้อยเยนนะครับอ่ามันก็คล้ายๆกับกัดเลยนะครับทุกคนอันนี้เนาะก็ไม่มีอะไรมาก ถ้ามีสัญลักษณ์บนหัวนะครับทุกๆสามสิบวิปุ๊บแม่งก็จะอัญเชิญไอตัวสัตว์ประหลาดเนี่ยวิ่งออกมาใน map นะครับทุกคนเออประมาณนี้นะฮะแล้วก็ passive ต่อไปเลยดีกว่า มันคือสุดท้ายแล้วนะครับ อันสุดท้าย passive สุดท้ายครับเขาเขียนว่าลดการต้านทานของ damage ศัตรูนะครับในระยะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าศัตรูทุกตัวนะครับมันจะมีตัวของอ่าค่าต้านทาน damage นะครับเออไม่ว่าจะบอสหรือว่า unit ต่างๆเนี่ยมันก็จะมีหมดนะครับ ซึ่ง Griffith นะครับจะลดตัวของค่าต้านทานนั้นนะครับทุกคนนะฮะต่อมาครับเขาเขียนว่าเมื่อวาง unit นะครับจะติดสัญลักษณ์ถวายนะครับรวมถึงศัตรูที่เกิดขึ้นด้วยนะครับทุกคนก็นั่นหมายความว่าถ้าสมมติว่าผมขาย Griffith ไอ้ขายกัตนะครับขายกัตแล้วผมวางกัตนะครับ อ่ะนะครับมันก็จะมีสัญลักษณ์ด้วยใช่ไหมถ้าที่มันเขียน นี่แต่มันเขียนจริงๆนะครับทุกคนมันเขียนว่าจะทำการติดสัญลักษณ์ให้ tower นะครับเมื่อวาง tower ลงไปแล้วนะครับจริงๆแล้วอ่ะกัตมันควรจะมีในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับทุกคนประมาณนี้ผมไม่รู้ว่ามัน bug หรือเปล่านะครับทุกคนใน passive นี้นะเออเพราะว่าปกติเวลาวางปุ๊บเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์บนหัวนะครับทุกคนสัญลักษณ์ถวายนั่นแหละนะครับแล้วก็รวมถึงศัตรูนะครับที่เดินออกมาด้วยศัตรูที่เดินออกมาก็ทำงานปกตินะเห็นปะ ประมาณนี้ครับทุกคนผมว่าตัวละครนี้มันเป็นตัวละครที่เอาไว้แบบโซโล่แบบ player แบบเดี่ยวๆเลยนะครับแต่ว่าถ้าสมมติว่ามันรอดมาได้นะครับหมายถึงว่าเพื่อนๆตัวละครตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นรอดมาได้นะครับมันก็จะทำให้ตัวละครนั้นเก่งมากๆเลยเพราะว่า Griffith ให้ได้หลายอย่างมากครับให้ damage นะครับให้ระยะนะครับแล้วก็ให้ตัวของลดค่าต้านทาน damage ของศัตรูด้วยจะทำให้ unit ฝั่งเรานะโจมตีได้ค่อนข้างที่จะแรงขึ้นด้วยนะครับทุกคนบวกกับมันอะโจมตีผลักได้ด้วยแล้วก็ slow ได้ด้วยถ้าโจมตีตัวที่ติด slow ด้วยนะครับมันก็จะทำ damage reduction เพิ่มขึ้นตัวละครนี้ก็จะเพิกเฉยต่อ damage reduction ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้าง overpower พอสมควรนะครับทุกคนยังไงก็ตามครับถ้าเล่นง่ายจริงๆอะผมว่ากัตเล่นง่ายสุดแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวละคร mechanic จริงๆนะครับก็คือ Griffith เนี่ยแหละครับ mechanic แบบจ๋ามากเลยครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับสำหรับใครที่ มีความคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้นะครับสามารถที่จะคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับทุกคนผมก็อาจจะแปลผิดแปลถูกนะครับขออภัยด้วยแต่ผมว่าผมแปลถูกทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดนี้เลยนะครับแต่มีบางอันที่มันยังบั๊กอยู่อย่างเช่นอันนี้นะครับที่วางไปแล้วเนี่ยมันจะติดสัญลักษณ์แต่ว่าอันนี้มันไม่ติดนะครับค่อนข้างน่าเสียดายเพราะว่าตัวของ passive ที่ติดสัญลักษณ์เนี่ยมันจะมาส่งผลในส่วนของ passive ที่สองด้วยนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ไม่ติดสัญลักษณ์นะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับตัวของกัตและก็ Griffith นะครับอันนี้ผมเอามาลองเล่นดูนะแต่จริงๆคือมันเป็นคลิปรีวิว Griffith นะเนาะแต่ก็เอากัตมาเล่นด้วยทุกคนจะได้แบบโอเคว่าเฮ้ยมันคืออัปเดตเดียวกันนะครับทุกคนหวังว่าทุกคนจะพอเข้าใจเนาะแล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะครับในวิดีโอต่อไปจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะผมสวัสดีครับ